พืชผักผลไม้เหล่านี้นะคะ มีมะละกอ มะเขือเปราะ กล้วยหอม หน่อไม้ฝรั่ง จัดเป็นพืชทางเศรษฐกิจของเกษตรกรไทยนะคะ นักเรียนเคยสงสัยไหมคะ ว่าเกษตรกรไทยของเราถ้าต้องการจะปลูกพืชเหล่านี้ เขาจะไปนำพันธุ์พืชมาจากที่ใด และวันนี้ครูจะพานักเรียนไปสถานที่แห่งหนึ่ง นั่นคือศูนย์ส่งเสริมและพัฒนาอาชีพการเกษตร หรือศูนย์พันธุ์พืชเพาะเลี้ยงค่ะ นักเรียนลองเดาดูซิว่าศูนย์แห่งนี้ตั้งอยู่ที่จังหวัดไหน ถูกต้องแล้วค่ะ ศูนย์ส่งเสริมและพัฒนาอาชีพการเกษตร อยู่ที่จังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ เราก็จะออกเดินทางโดยตั้งต้นจากศาลากลางจังหวัดสุพรรณบุรี ไปยังที่ศูนย์แห่งนี้เลยนะคะ จากตัวจังหวัดสุพรรณบุรี เราจะเดินทางไปตามทางหลวงหมายเลข สามสองหนึ่ง ผ่านวัดป่าเลไล ตรงไปตามเส้นทางหลวงสาย สามสองสอง ซึ่งเป็นเส้นทางไปอำเภอดอนเจดี อีกประมาณ หก กิโลเมตร ก็จะถึงทางแยกเข้าบ้านท่าเสด็จ แล้วไปตามเส้นทางหลวงหมายเลข สามสี่หกศูนย์ อีกประมาณ สิบหก กิโลเมตร ก็จะถึงศูนย์ส่งเสริมและพัฒนาอาชีพการเกษตร จังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ